ลงมา นี่วันนี้ตำรวจลงมาแล้วคุณจอยเชื่อไหมครับว่ามันเป็นเหตุจากการที่เป็นเหตุทะเลาะกันและเป็นเหตุซึ่งหน้าในการชักปืนออกมาแล้วก่อเหตุหรือคิดว่ามีเหตุการณ์อื่นที่เกี่ยวข้องครับ
ค่ะ ไม่เชื่อมันเป็นไปไม่ได้หรอกค่ะพี่หนุ่มที่แค่ตบหัวแล้วจะมีการยิงกันถึงตายแล้วยิงกันในบ้านของเจ้านายตัวเอง
พี่แต้มคุ้นเคยกับทางฝั่งของโกธรกับทางฝั่งของสจ.โต้งไหมฮะ
รู้จักทั้งคู่จะรู้เรื่องราว
ตื้นลึกหนาบาง
พอสมควร
เหตุที่เขาบอกมันไม่เกี่ยวกับการเมืองท้องถิ่นเลยมันเป็นเพราะว่าทางฝั่งของสจ.โต้งตบหัวเขาก่อน
ไอ้คำพูดนะพูดได้แต่ผมถามว่าเรื่องแค่นั้นมันจะต้องเรียกมายิงกันหรือเปล่าในการสืบสวนสอบสวนเนี่ยถ้าเป็นผมนะผมไม่เชื่อหรอกว่าเหตุแค่ตบกันแล้วจะมายิงกันถึงขนาดนี้ยิงกันถึง20กว่านัด
แล้วคนที่ยิงนั้นเป็นคนใหญ่คนโตด้วยนะ
และตอนตาย ใช่และที่ตายแล้วยังไปซ้ำศพอย่างเงี้ย ผมว่ามันไม่ใช่ละนั้นมูลเหตุจูงใจเนี่ยเท่าที่ผมรู้มาไม่มีเรื่องอื่น มีเรื่องเดียวคือเรื่อง การเมืองท้องถิ่นเพราะเพื่อนผมวงการมวยก็มีเขาก็เคยไปพูดกับวงการมวยว่าเขาเนี่ยก็จะมีเรื่องจะถูกเก็บเพราะว่าอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยก็จะส่งเมียเมียก็จะไปอยู่อีกพรรคหนึ่ง
สจ.จอย
และถ้าเกิดว่าสจ.จอยนี่ได้ ก็ทางบ้านวิลาวันนี่จำหมดเลยเพราะว่าหนึ่ง
ก็หมดเลย
น้องสาวก็โดนปปช.
ลูกสาว
ลูกสาวก็โดน
ห้ามลง
ลงตลอดชีวิตและโกธรแกก็มีอายุมาก
ฮะ ครับ
และหลานอีกคนก็ยังบารมีไม่ถึงเด็กๆอยู่
คือผมว่าปกติคนเราจะฆ่ากันได้ต้องมีสาเหตุแรงจูงใจครับแต่แน่นอนในกรณีที่เกิดขึ้นผมเชื่อว่าน่าจะเป็นประเด็นเรื่องปมการเมืองท้องถิ่นเป็นหลักขออนุญาตได้ให้ประเด็นนิดนึงข้อสังเกตนะครับผมว่านักการเมืองจริงๆต้องมาดูนะครับว่าเราเนี่ยจะเป็นนักการเมืองเพื่อช่วยกันพัฒนาบ้านเมืองหรือจะเข้ามากินบ้านกินเมืองครับพี่หนุ่ม
อุ้ยตาย
แล้วคนจะมาช่วยกันพัฒนาเนี่ยทำไมจะต้องมาฆ่ากันนะหรืออีกฝ่ายหนึ่งที่มีข่าวว่ามีตำรวจมาตามเนี่ยก็แสดงว่าอีกฝ่ายหนึ่งก็ต้องรู้สึกว่ากำลังจะถูกปองร้ายมา
พอดีตอนนี้เรามีสายด่วนเข้ามานะครับจากทางสจ.จอยภรรยาของสจ.โต้งตอนนี้คุณจอยเดินทางมาที่กรุงเทพเพื่อมาที่สอบสวนกลางใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
สิ่งที่คุณจอยเป็นกังวลใจหรือเป็นห่วงถึงขั้นต้องเดินทางมาที่สอบสวนกลางเนี่ยเพราะปัจจัยอะไรครับคุณจอยครับ
เป็นนักการเมืองใหญ่ที่ชาวจังหวัดปราจีนบุรีให้ความเกรงขามนะคะในตัวผู้ก่อเหตุตอนนี้นะคะกลัวเรื่องคดีแล้วก็เรื่องความปลอดภัยของตัวเองเพราะว่าตอนนี้จอยก็อยู่กับสองคนกับลูก
คือก่อนเกิดเหตุนี่มันเป็นยังไงฮะคือตอนนั้นเนี่ยเห็นบอกว่าทางฝั่งของสจ.โต้งเองกำลังจะมาที่กรุงเทพใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นมันเกิดอะไรขึ้นครับ
ก็มีการคุยกันทางโทรศัพท์นะคะคนที่คุยแทนพี่โต้งเขาบอกว่าโกธรจะให้ทำยังไงต่อเรื่องเลือกตั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็สั่งมาว่าไม่ต้องไปช่วยมันไม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือทะเลาะกันแล้วพี่โต้งก็เอาแย่งโทรศัพท์มาว่าเนี่ยผมเองอะไรอย่างเงี้ยกูพูดอย่างนี้ได้ยังไงเวลาผมทำงานให้โกน่ะผมทำงานเต็มที่ผมนับถือโกเหมือนพ่อทำไมพ่อต้องสั่งเบรกผมอย่างนี้ด้วยแกก็เลยบอกถ้างั้นเดี๋ยวผมตีรถกลับไปคุยกันเลยดีกว่าไปเคลียร์ใจกันเลยวันนี้ให้ขาด
คุณจอยเชื่อไหมครับว่ามันเป็นเหตุจากการที่เป็นเหตุทะเลาะกันและเป็นเหตุซึ่งหน้าในการชักปืนออกมาแล้วก่อเหตุหรือคิดว่ามีเหตุการณ์อื่นที่เกี่ยวข้องครับ
ค่ะ ไม่เชื่อมันเป็นไปไม่ได้หรอกค่ะพี่หนุ่มที่แค่ตบหัวแล้วจะมีการยิงกันถึงตายแล้วยิงกันในบ้านของเจ้านายตัวเอง
สจ.เคยพูดไหมครับว่าเขาเองถูกหมายปองชีวิตหรือเขาต้องมีการ หาคนมาดูแลเขาเพราะว่าตอนนี้
เคยพูดค่ะเคยพูดค่ะ
เคยพูดใช่ไหมฮะ
เคยพูดค่ะ
แสดงว่าเขารู้ตัวอยู่ตลอดเวลาว่ามีคนหมายปองชีวิต
ค่ะ
เห็นคุณอัจฉริยะบอกจริงๆแล้วเนี่ยมีอีก2คนซึ่งอยู่ในที่เกิดเหตุอันนี้ข้อเท็จจริงเป็นยังไงครับ
จริงค่ะ
ตำรวจทราบไหมครับก่อนหน้านี้
ทราบค่ะ
ทราบแต่ตำรวจไม่ได้เอาตัวมาด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ที่ผมฟังคุณจอยสัมภาษณ์ว่าสามีจะมากรุงเทพแล้ว
ครับ
ขับมาถึงองครักษ์แล้ว มีการเรียกตัวไปพบที่บ้าน เดี๋ยวเขาตรวจสอบได้ว่าโทรศัพท์มีการเรียกหรือไม่นั้นพอเรียกไปเนี่ยปุ๊บก็จะรู้แล้วว่าเรียกไปเพื่ออะไรแล้วเข้าบ้าน
เรียกไปเคลียร์ไหมเราคิดว่าเราเรียกไปเคลียร์ได้ไหมอ่ะ
เอาละ ก็อาจจะได้ไปอาจจะเคลียร์ลักษณะของที่เข้าไปมันผมยิงจากชั้นสองแล้วก็ตกลงมาแล้วก็มายิงซ้ำเนี่ยไอ้อย่างนี้เคลียร์ไหม
ซึ่งยิ่งเรื่องนี้ยิ่งสะท้อนให้เราเห็นเลยนะครับว่าโครงสร้างการเมืองท้องถิ่นเนี่ยมันยึดอยู่กับเรื่องตัวบุคคล แล้วมันไม่มีกลไกคัดสรรทางการเมือง
อืม
เพราะนั้นเนี่ยเวลาใครจะลงอะไรต่างๆเนี่ยมันก็ต้องอาศัยเรื่องของการคุยกันบารมีกันการหลบหลีกทางให้อะไรให้ถ้าคุยกันไม่ได้สุดท้ายมันก็ต้องจบแบบนี้
คืออย่างนี้ครับเราต้องกลับมาตรงที่ผลที่เกิดขึ้นก่อนครับพี่หนุ่มกรณีนี้ผู้ตายเนี่ยถูกกระทำการให้ตายกฎหมายตั้งข้อหา289วงเล็บ6ก็คือการฆ่าโดยการตักเตรียม
อืม
โทษอย่างเดียวคือประหารชีวิตครับ
อุ้ยตาย
ในกรณีนี้ฝ่ายของโกธรเองเนี่ยหรือว่าฝ่ายของผู้กระทำความผิดให้การขัดแย้งกัน โกธรบอกว่ามีการอยู่ในห้องนอนฝ่ายของตัวของเด็กที่ยิงก็บอกว่าตัวเองกระทำเพียงคนเดียว มันก็ต้องดูว่าพยานหลักฐานในการสืบพยานมันไปถึงไหมครับพี่หนุ่มครับ
อืมอืม
มันก็ต้องกลับมาดูตรงภาพกล้องวงจรปิดคลิปเสียง มีกรณีของการพูดคุยกันในรถ มีการกลับรถเพื่อที่จะไปพูดคุยกันที่บ้าน
อืม
เหตุการณ์มันต้องเชื่อมต่อกัน
อืม
และที่สำคัญคือการให้การของจำเลยที่รับสารภาพต้องเป็นธรรมชาติ
แต่ถ้ามาบอกว่าจะไปเอาผิดกับ คนสั่งการ
อืม
มันต้องมีพยานหลักฐานในการสั่งการ
นี่ไง
และใครล่ะ ที่จะบอกว่า
ใครจะกล้าบอกเอางี้ดีกว่า
สั่งการ
ใครจะกล้าไปบอกว่าโกเป็นคนสั่งอ่ะเอาตรงๆ
ใช่ไหม ไม่สั่งการแต่นี่มัน
นี่แหละครับ
พอตรงนี้มันเหตุเป็นข้อสงสัยขึ้นมันไม่มีพยานหลักฐานอื่นสนับสนุนมันก็จะไปไม่ถึงและผมถามว่าเมื่อหลักฐานไม่ถึงศาลจะตัดสินยังไง
โอ้โหเสียงปืนมันกระหน่ำมากเลยนะ
ครับ
พี่ได้ยินแล้วใช่ไหมอ่ะลองฟังคุณผู้ชมลองฟังเสียง
ได้ยิน ฟัง นะ ได้หยุด
ตึ้ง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 สี่ ลงมา นี่ตอนนี้ตำรวจก็ลงมาละ เนี่ย
22 มัดเนี่ยผมว่าไม่ใช่ปืนกระบอก2กระบอกต้องเกินกว่า2กระบอกผมมองว่างานนี้ มันเหมือนมีการ ตระเตรียมการกันหรือเปล่า ถึงได้มากระทำอย่างนี้คนถ้าไม่ตระเตรียมการกันเนี่ย มันไม่ทำกันที่ในบ้านหรอก